นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านขนมเปี๊ยะลิ่มไทยฮ่วนใช่ไหมชื่อ
ลิ่มไทยฮ่วน
อ๋อลิ่มไทยฮ่วน เป็นเชื้อสายจีนหรือเปล่าครับอันนี้
จีนจีนค่ะไหหลำ
อ๋อ แต่ว่าเป็นขนมเปี๊ยะของระโนด อ๋ออันนี้คือคุณป้าชื่อป้าอะไรครับชื่อเล่น
ชื่อณลิสา
นาริสาอ๋อเป็นต้นตำรับเองเลย
เตีย
อ๋อเตียทำมาตั้งแต่
เตียทำมาตั้งแต่2496นะคะ
2496
ค่ะ
ขายที่อำเภอระโนดนะ
อยู่ในตลาดระโนดเมื่อก่อน
อ๋อเมื่อก่อนขายในตลาดระโนด
แล้วมาเปิดสาขาตรงนี้เมื่อปี49
เมื่อปี49ก็10 กว่าปีแล้ว
ค่ะแต่ว่าทำมาตั้งแต่2496แต่ร้านนี้10
น่าจะ โอ้
กว่าปีตรงนี้
2496ผมยังไม่เกิด
อ๋อค่ะ
โอ้ทำมาตั้งแต่รุ่นเตียก็คือภาษาจีนเรียกเตียคือพ่อใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
เตียก็คือพ่อทำมาแต่รุ่นพ่อของคุณพ่อคุณพ่อมาริสา
ณลิสา
ลลิสา
นอหนูนะ
อ่า อ๋อนาลิสานี่ครับเดี๋ยว ลิ่มไทยฮ่วน
ลิ่มแซ่ลิ่ม
อ๋อลิ่มไทยฮ่วนถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะชื่อร้านนี้ ลิ่มนี่มาจากแซ่ลิ่ม
แซ่ลิ่ม
ไทยนี่ประเทศไทยห้วนนี่ชื่อเตี่ย
ประเทศไทย อ๋อลิ่มไทยฮ่วน
ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวรบกวนคุณป้าพาดูขนมเปี๊ยะหน่อย
เชิญค่ะ
โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศถอดรองไม่ใส่รองเท้าได้นะ
ใส่รองเท้าให้ใส่เลยให้ใส่ค่ะใส่ได้
โอเคครับ นี่ครับก็
อันนี้
มีสูตรไหนบ้างครับไส้อะไรบ้างเดี๋ยวเอาข้างบนก่อนก็ได้อันนี้เป็น
อันนี้เป็นลูกใหญ่ค่ะ
อ๋อลูกใหญ่ขนาดใหญ่สุด
ค่ะเป็นไส้ฟักไข่เค็ม
ไส้ อ๋อเดี๋ยวขอดูด้านหน้า
ที่มันเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่ามันยังอุ่นๆยังแพ็คไม่ได้ค่ะยังแพ็คไม่ได้ก็เลยต้องให้มันระบายอากาศ
อ๋อทำวันต่อวันไหม อืม ขนมเปี๊ยะที่ทำแบบนี้เราต้องกินได้หมดภายในกี่วันครับส่วนใหญ่
ขนมของเราเราไม่มีสารกันเสียจะเก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ่าใช่ใช่ เพราะว่าเท่าที่รู้มาถ้าไม่ใส่สารกันเสียนี่จะกินได้ประมาณไม่เกินอาทิตย์นะ
ใช่ค่ะ
อืมดีมากครับ
แล้วก็ ถ้าเก็บในตู้เย็นจะเก็บได้เลยไปอีก2 ถึง 3 วัน
2 ถึง 3 วัน
ถ้าในตู้เย็น
อ๋อครับนี่อันนี้เอาเพิ่งทำเสร็จ
ค่ะเพิ่งทำเสร็จค่ะ
อ๋อเดี๋ยวอุ่นๆหน่อย อ๋อยัง นี่ครับใหม่ๆอยู่อันนี้ไส้นี้เท่าไหร่ครับพอจะบอกราคาได้ไหม
อุ่นๆค่ะ ไส้นี้มีสามขนาดค่ะ
อ่านี่ขนาดใหญ่สุด
ขนาดใหญ่สุด
ใหญ่สุดนี้เท่าไหร่ครับ
100ค่ะ
100เอง แค่100เดียว
ร้อยเดียว
ไส้ฟักไข่เค็มนี่นะ
ฟักไข่เค็มไข่สี่ฟอง
โอ้ ผมนึกว่าร้อยกว่านึกว่า 160 ขึ้น
ไข่สี่ฟอง ค่ะ
อันนี้ก็คือไซส์กลาง
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้อีกไส้หนึ่ง
อ๋ออ๋อแต่เป็นขนาดใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
ไส้ควักไส้ถั่ว
ฟักถั่วไข่เค็ม
สามอย่าง
สามอย่าง
อันนี้ก็100หรือเท่าไหร่
100
อ๋ออันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จหมดเลยใช่ไหมป่ะ
ค่ะแต่ตัวนี้พิเศษหน่อย
ครับ อ่ะตัวนี้เป็นขนาดใหญ่เหมือนกันไหม
อันนี้ขนาดใหญ่เหมือนกันแต่ว่าไส้ฟักถั่วหมูหยองไข่เค็ม
ตัว หมูยองไข่เค็มด้วยสี่อย่างนี่ครับไปดู
สี่อย่างค่ะ ลูกก็พอๆกันเพียงแต่เพิ่มหมูหยอง
อ๋อสี่อย่าง สี่อย่างนี้ต้องเพิ่มราคาไหม
เพิ่มราคา 120
ครับ 120เองเพิ่มมาแค่20แต่ว่าได้สี่อย่าง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็คือทำกันทุกวันเลย
ทำทุกวันค่ะ
อ๋อ อันนี้คุณป้ายังทำเองอยู่ไหมหรือว่าให้ลูกๆหลานๆทำ
ทำ ผสมทำแป้งแล้วก็ไส้เองค่ะแต่ว่ามีน้องๆเขา
อ๋อเลย ลูกอ๋อ
คนในละแวกนี้แหละค่ะ
อ๋อแถวอำเภอระโนดก็คือเหมือนเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้เขาด้วย
มาช่วย ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับโอ้มีหลายไส้เนาะเนี่ย
ค่ะอันนี้เหมือนกับตรงนู้นตัวนี้แพ็คแล้วตัวนี้เป็นไส้ฟักอย่างเดียวลูกใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ ลูกใหญ่ขายเท่าไหร่ครับ
ค่ะ 100เหมือนกัน
อืมโอ้ขายถูกนะ แพงสุดนี้เท่าไหร่หมายถึงว่าราคาแพงสุดนี่กล่องละเท่าไหร่
ค่ะ 120
120เอง นี่คือแพงสุดของร้านแล้ว
ค่ะ
โอ้ขายถูกมากครับ ว่าที่เจอบางทีก็150ก็มี160ก็มี
อ๋อค่ะ
อ๋อขายขนมอย่างอื่นด้วยครับนอกจากขนมเปี๊ยะ
ก็มีหลายๆอย่างอันนี้ละอันนี้หลายไส้อันนี้ตัวเล็ก
อ๋อครับ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะมั้ง
อันนี้เป็นไส้ฟักอย่างเดียว
อ๋อที่เป็นลูกเล็กๆใช่ไหม
ค่ะอันนี้ไส้ฟักอย่างไส้ฟักตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้เป็นไส้ดั้งเดิม
อ๋อ
สูตรดั้งเดิมค่ะ
ขอดูตัวอย่างหน่อยได้ไหม อ๋อ
สูตรตัวอย่าง
อ๋อหมายถึงว่าด้านหน้านะอ๋อมันจะเป็นรูปแบบนี้
ค่ะ
อืมน่าทาน อันนี้กล่อง
ลูกขนาดพอดีทาน
กล่องเท่าไหร่ครับอันนี้
35 3 กล่องร้อย
35
3 กล่องร้อยหยิบอย่างละหนึ่งได้
อ๋อ อ๋อครับ ลิ่มไทยฮ่วนโอ้น่าจะเป็น
ค่ะ อันนี้ฟักอย่างเดียวอันนี้ฟักไข่เค็ม
ถือว่าเป็นเจ้าเก่าของอำเภอระโนดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ดั้งเดิมตั้งแต่คุณพ่อตั้งแต่หรือว่าเตีย
ค่ะฟักไข่เค็มตัวนี้ฟักถั่วไข่ที่เหมือนกับลูกใหญ่นะเมื่อกี้นะคะ
อ๋อแต่เรามาซอยเล็กลง
ค่ะสะดวกเผื่อบางคนเขาบอกว่าใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ทานเยอะ อืมอันนี้ก็เก็บได้ประมาณ 4-5 วันหนึ่งอาทิตย์
เหมือนกันเหมือนกันอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อแต่ส่วนใหญ่ถ้าสามารถวันเดียวก็หมดนะ
ค่ะตัวนี้เริ่มมาตัวนี้ก่อนตัวนี้ นี่35 3 กล่องร้อยอันนี้2 กล่องร้อยตัวเมื่อกี้ที่แนะนำ2 กล่องร้อยกล่องกล่องละ100
อ๋อ สองกล่อง ฟักไข่เค็มอันนี้
อันนี้ ค่ะอันนี้ก็ฟักไข่เค็ม
สองกล่องร้อยเองนะ
ค่ะ
อันนี้สามารถแต่ถ้าใครซื้อสามกล่องก็100 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้ขายถูกครับ
อันนี้ฟักหมูหยอง
ฟักหมูหยอง
นี่ถั่วหวาน
ถั่วหวาน โอ้หลายไส้มาก
ถั่วหวานหมูหยอง ถั่วเค็ม
อันนี้นี่คือ
ถั่วเค็มนี่หอมกระเทียมพริกไทย
อ๋อหอมกระเทียมพริกไทยอันนี้เท่าไหร่ครับ
35เหมือนกัน
สามารถคือพวกไส้ต่างๆนี้ตั้งแต่รุ่นเตียหรือว่าคุณป้ามาพลิกแปลงเพิ่มบ้าง
ตั้ง เพิ่มบ้าง
มาดัดแปลงบ้างนะตามยุคสมัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อก็เรียกว่าการพัฒนาขึ้นจากดั้งเดิม
อันนี้ ถั่วหวานไข่เค็ม
ถั่วหวานไข่เค็ม
เมื่อกี้ถั่วหวานอย่างเดียวที่แปะแบบนี้เพราะว่าเขาให้สั่ง
โอ้ ถั่วหวานไข่เค็มนี่ต้องเพิ่มราคาไหม
ไม่เพิ่มค่ะ
สามารถเหมือนกันโอ้
อันนี้ถ้าใครชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้35เหมือนกันแล้วแต่เลือก
อ๋อแล้วแต่บางคนอาจจะไม่ชอบไข่เค็ม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นโมจิขนมโมจิ
โมจิ อ๋อเดี๋ยวขอดูด้านหน้ากล่องแป๊บนึง
แต่ว่าขนมโมจิที่นี่จะไม่กลม
โอ้น่ารักครับ อ๋อจะไม่กลมเออนึกว่ามันกลมๆมันจะออกเป็นวงรีไหม
เพราะว่าเราเบื่อแล้วเบื่อกลมของเบื่อกลมของขนมเปี๊ยะ ค่ะใช่
อ๋ออันนี้กล่องละเท่าไหร่เหมือนกัน
35เหมือนกัน
สามกล่องร้อยไหม
สามกล่องร้อย
อ๋อที่นี่คือถ้าใครซื้อสามกล่องถ้ากล่องละสามารถนี่จัดขาย100
ได้ค่ะ
โอ้ครับจัดร้าน
แล้วก็เป็นลูกเล็ก
อ๋อนี่ครับ
ลูกเล็กตัวนี้เป็นลูกเล็กขนาดพอคำสะดวกทานในรถอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อเผื่อสำหรับใครผ่านไปผ่านมา
ค่ะตัวนี้อ่ะ
อ๋อ
มันมีสี่ไส้ในนี้มีไส้ฟักไส้ถั่วฟักไข่ถั่วไข่อยู่ในนี้เลย
อ๋อครับ
สะดวกทาน
โอ้ก็จะมีตราของคุณป้าเรียบร้อยนะ
ค่ะ
ลิ่มไทยฮ่วน แล้วก็
แล้วก็ขนมที่นี่มีอย.แล้วนะคะ
คือ เหมือนลูกค้าจะโทรถามเนี่ยเส้นทางหรือว่าเมนูก็เบอร์นี้ได้ใช่ปะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ
089
976 41 4138
976 4138 เดี๋ยวผมทวนอีกครั้งหนึ่ง 089 976 4138ก็โทรมาสอบถามออเดอร์หรือว่าเส้นทางได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้
โอ้
อันนี้เป็นฟักไข่เค็ม
ครับ
ถั่วใบเตยไข่เค็มแล้วก็เผือกไข่เค็ม
โอ้
มันแยกออกจากพวกนี้อีก
อันนี้ก็สามารถเหมือนกัน
ไม่ค่ะอันนี้50
50อ๋อ จะดูพรีเมียมกว่า
ใส่ค่ะดูมันนิดนึง
นี่ โอ้ครับนี่ครับ อันนี้กล่องละ50 บาท
ค่ะ
แต่ดูหนักมากดูแล้วน่าจะแน่นอยู่
หนักกว่าตัวนี้เพราะว่าราคาด้วยค่ะ
อิ่ม อืม กินมื้อเดียวคงไม่หมดแน่
ค่ะส่วนตัวนี้
ครับ
น้องต้องมาถ่ายด้านนี้
นะเดี๋ยวด้านนี้มันจะสวยนี่เห็นชัดเพราะมันจะมีตัวอย่างด้วยนะเป็นรูปแบบนี้
ค่ะ แต่ว่าเราเอาตัวอย่างอันเดียวกันหมดเพราะว่าเขาให้สั่ง10,000ใบ
อ๋อ ครบ
เราใช้อย่างเดียวมันก็ซื้อมาถ้าเราสั่ง10,000 10,000 10,000มันก็สั่งมาตั้งเอาไว้เยอะๆเลยพลิกแปลงใช้สติกเกอร์ติด
อ๋อ สติกเกอร์ติดอ๋อ
มันจะได้ใช้ได้หมดเร็วด้วย
อันนี้เป็นไส้
อันนี้ไส้ถั่วแดงไข่เค็ม
ถั่วแดงไข่เค็ม
งาดำไข่เค็ม
อ๋อ
แล้วก็ ชาเขียวไข่เค็มพุทราไข่เค็มมี3 ลูก
อันนี้ หนึ่งกล่องนี้มีกี่ จะมีกี่ สามลูกโอ้ดูนะ
50 บาท
50 บาทเอง
ค่ะ
ตกเฉลี่ยลูกละ10
แต่
กว่าบาท
ค่ะแต่ว่าตัวนี้แพงหน่อย
อ๋อคือมันต่างยังไงครับ
เป็นไส้ ทุเรียนไข่เค็ม
โอ้ทุเรียน ไข่เค็มนี้ทำเป็นช่วงฤดูกาลหรือว่าทำทุกช่วง
ทุกช่วงค่ะ
อ๋อทุเรียนไข่เค็มนี่เท่าไหร่ครับ
70ค่ะ3 ลูก
70 สามลูกโอ้ก็ อร่อยกว่าทุเรียนกวนแน่ดูแลท่าทาง
แล้วแต่คนชอบ
เราลองชิมต้องลองชิม
ค่ะ
นี่ครับเพราะด้านบนนี่เป็นอะไรทำเองด้วยไหมหรือว่าสั่ง
ไม่ค่ะอันนี้
อ๋อของฝาก
ค่ะของฝาก
อ๋อเผื่ออ๋อชาวบ้านแต่นี้อาจจะฝากขายแล้วเรารับมาอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ของทางลิ่มไทยฮ่วนเองก็ถือว่าเยอะมาก ก็คือ80-90%ของร้าน
ค่ะ
อ๋อแล้วใครจะซื้อกาแฟก็มีด้วย
มีค่ะเพราะว่าลูกค้า
ใครผ่านมา
เขาบอกว่าถ้าหากว่ามากันสองคนส่วนมากันสองคนใช่ไหมคะเอาผู้หญิงเลือกผู้ชายนั่งคอยกินกาแฟ
ครับ ครับ อ๋อ ก็คือเคย
เมื่อก่อนตรงนี้จะมีโต๊ะอยู่ชุดหนึ่งแต่พอช่วงโควิดเราเอาออก
แต่ช่วงนี้โควิด อ๋อเดี๋ยวอนาคตถ้าโควิดซายก็อาจจะปรับปรุงที่นั่งเพิ่มขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
จะเลื่อนไปข้างจะมีข้างหน้าจะทำเป็นซุ้มกาแฟข้างหน้า
อ๋อคือหลายคนไม่รู้เห็นป้ายว่าต้องมาซื้อขนมเปี๊ยะอย่างเดียวคือถ้าใครจะแวะซื้อกาแฟแค่แก้วเดียวก็แวะได้
ค่ะ
สามารถแวะมาอุดหนุนได้ ก็อาจจะมารอด้านนี้รอข้างนอกก็ได้สั่งออเดอร์นะ ซื้อกาแฟพร้อมขนมเปี๊ยะอันละ35ก็อิ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
กินแทนข้าวได้เลย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
ครับ
นอกจากมีอย.แล้วนะคะ
ครับผม
อันนี้
อ๋ออันนี้เขาเรียกป้ายรังอะไร
มันแดดมันนั่นจนกระทั่งว่า
อ๋อ อ๋อชื่อคุณป้าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ณริสาโภชนาโอ้นามสกุลไพเราะมากโภชนานี่เกี่ยวกับอาหารเลยเนาะ
ค่ะ นามสกุลขายของ ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
นามสกุลสามี
อ๋อขอโทษนะครับสามียังอยู่ไหมครับตอนนี้
ยังอยู่ค่ะ
อ๋อครับผม นี่เดี๋ยวผมถ่ายป้าย
อันนี้
ชัดๆแป๊บนึง
ค่ะ
นี่ครับอ๋อโอท็อป
น้องหาน้องถ่ายในนู้นชัดกว่า อ๋อ
อ๋อมันอ๋อเคยลงหนังสือพิมพ์ด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ครับ อ๋อปี57เนาะประมาณไม่นานประมาณ7 ปีจ้ะ
ค่ะอันนี้เขา
23
พอดีเข้าร่วมโครงการของมอ
สิงหา อ๋อครับ
NEC ของมอนะคะตัวนี้เป็น
อ๋อนี่ผู้ว่าเซ็นให้เองเลยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ค่ะ
เมื่อวันที่23มิถุนายน2557อันนี้คุณป้าไปรับด้วยตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
อืม คุณป้านาริสาชื่อเพราะครับ <laughs> และตอนนี้ก็คือคุณป้ามีลูกด้วยไหมครับที่ช่วยทำ
อืม
หมายถึงว่ามีทายาทอะไรสืบต่อไหม
ค่ะ มีค่ะ
อ๋อก็มีลูกมาเตรียมสืบต่อด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อตั้งแต่รุ่นเตียเนาะ ขอพศตั้งแต่เริ่มทำปีแรกหน่อยรุ่นเตียอีกครั้งหนึ่ง
ปี2496ค่ะ
2496วันนี้2564เดี๋ยวคำนวณปีหน่อย
เกือบเกือบหกเกือบ70 ปีแล้ว
เกือบ70 ปีก็ชั่วอายุคนนะ
ค่ะ
ก็มันตกทอดมาถึงรุ่นลูก นี่ครับอันนี้ถ้าใครมาสมมติซื้อแบบ นำไปขายต่อก็อาจจะต่อรองราคาได้นะเผื่อใครมาซื้อเยอะๆแบบเพื่อนำ
ส่วนใหญ่ไม่อยากขายต่อ
อ๋อ
ไม่อยากขายไปให้เขาวาง
อ๋อไม่อยากขายส่งเนาะนั่นเป็นของฝาก
ขายส่ง ขายส่งนี่สาเหตุที่ไม่อยากขายเพราะว่า
มันต้องเร่งออเดอร์
ขนมเราอายุสั้น
อ๋อขนมเปี๊ยะมัน
ไปวางไปวางไว้บางครั้งเขาก็ขายไม่หมดก็สงสารเขาอีก
แล้วก็มันอาจจะเสียชื่อมาถึงเราเผื่อใคร
ใช่ค่ะเมื่อก่อนเคยขายแต่แล้วลูกค้าโทรมาต่อว่าเพราะเรามี
ใช่ อืม
เรามีเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ เพราะผมเคยเห็นครับ
เพราะโทรมาต่อว่าว่าขนมเนี่ย จะ มัน
ภาษาบ้านๆคือบูด
กินไม่อร่อยแล้วยังขายอีกช่วงเทศกาลอ่ะขาย
อ๋อ
เพราะว่ามันหมดเร็วไงคะ
ช่วงเทศ แต่ถ้าช่วงธรรมดาเน้นเป็นของฝากนะซื้อไปฝากหรือซื้อไปทานเอง อ๋อเปิดร้านทุกวันไหมครับเนี่ย
เปิดทุกวันค่ะเปิดตั้งแต
ทุกวัน่
7 โมงเช้าปิด6 โมงเย็น
7 โมงเช้าเลย6 โมงเย็น
ค่ะ
หรือใครจะโทรสอบถามล่วงหน้าได้ที่เบอร์ไว้เบอร์เมื่อกี้ที่ลงไว้นะ
ค่ะ
นี่ครับก็มีกาแฟกาแฟก็ขายถึงเย็นเหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะมีลูกน้อง
ตอนนี้กาแฟนี้เราทำน้ำแข็งเองแล้ว
หมายถึงอ๋อน้ำแข็งเอง
เนี่ยค่ะที่ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
อ๋อครับ อ๋อน้ำแข็งทำอ๋อ
ทำน้ำแข็ง
นี่ครับโอ้ทำเองเลย
ค่ะ
น้ำแข็งก้อนน่ากินมาก
เออ
<laughs> นี่ครับเสียดายทานกาแฟมาแล้ว
อ๋อค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยชิมนี่ก็มีอาจจะพวกน้ำดื่มด้วยนะใคร อยากจะซื้อน้ำดื่มควบคู่ไปนี่ครับพอโต๊ะตรงนี้ปกติเมื่อก่อนก็คือเป็นที่ลูกค้าสำหรับรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะมาสั่งกาแฟแล้วนั่งรอได้ นี่ครับมีสแกนอุณหภูมิอะไรเรียบร้อยครับที่ร้านคุณป้านาริสาโภชนา
นามสกุลจำง่ายค่ะ
นามสกุลจะไม่นามสกุลโทษนะครับคือโภชนานี้ตั้งแต่รุ่นเตี่ยไหม
ไม่
อ๋อนามสกุลสามี
เตียนามสกุลพืชไพบูลย์
อ๋อคุณพ่อพืชไพบูลย์
ค่ะ
อ๋อก็คือโภชนานี่ของสามี
แล้วก็ ค่ะ ค่ะคุณ
อ๋อของแฟนคุณป้า
เตียกับแม่นี่ทำขนมเปี๊ยะมาตั้งแต่เรา จำความได้เล็กๆเพราะว่าเขาทำก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วก็แม่ก็เหนื่อยมากเพราะแม่มีลูก9 คน
คุณป้าคนที่เท่าไหร่ครับ
คนที่หนึ่งค่ะ
อ๋อพี่คนโตเลย
ค่ะมีลูก 9 คนแล้วก็
อ๋อ
เมื่อก่อนเป็นคุณครูที่หาดใหญ่นะคะโรงเรียนเทศบาลหาดใหญ่
อ๋อถึงว่าบุคลิกการพูดดูแบบคล้ายๆยังไง คล้าย
พรีเซนต์
เหมือนเรียบร้อยมันยังไงคือคล้ายกับว่าเหมือนน่าจะเป็นอาจารย์อะไรสักอย่าง
ค่ะก็เลย
อ๋อเป็น อยู่เป็นคุณครูจนถึงกับ
early ไม่ไม่ค่ะ
ไว้
early มาออกมาก่อน early ปี47
อ๋อ ปี47อ๋อช่วงเป็นคุณครูนี่ทำขนมเปี๊ยะด้วยไหม
สงสารเตีย ก็มาช่วย
มาช่วย
เสาร์อาทิตย์
อ๋อตอนเป็นครูนี่เตี่ยยังอยู่ไหมครับตัวที
ยังอยู่ค่ะ
อ๋อเตี่ยเสียประมาณปีไหนครับ
เสียไปเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้วเอง
ค่ะ
อ๋อแต่เราก็ยังสืบทอดต่อนะ
ค่ะเพราะว่าเขาเหนื่อยแล้วเขาบอกเขาจะเลิกแล้วแต่ไม่มีใครรับช่วงน้องๆก็ไม่มีใครรับ
อ๋อก็ อ๋อ
ก็เลยต้องออกมาเพราะว่าทุกคนเห็นว่าเพราะว่าเสา ทุกคนเห็นพ้องกันว่าคนที่จะทำขนมเปี๊ยะได้ก็คือพี่เพราะเรามาช่วยเรามาเห็นอยู่ว่าเขาทำยังไงเป็นยังไง
อ๋อครับนี่ก็ทำกันวันต่อวัน
ค่ะ วันต่อวัน
ทำไม่เยอะทำพอขายนะตามที่วาง
ค่ะแต่ช่วงนี้ทำประมาณครึ่งวันก็เสร็จแล้วเพราะว่าลูกค้าน้อย
มันช่วงโควิดด้วย อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจะซาแล้วเดี๋ยวจะคึกคักเหมือนเดิม เพราะว่าบางคนไม่รู้มองเผินๆมาอาจจะนึกว่าเป็นตึกแถวที่เขาทำกิจการอะไรกันอยู่อาจจะไม่กล้ามาซื้อเผื่อใครดูทางช่องทางนี้ก็มาซื้อกล่องสองกล่องก็ขายหมด
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าแค่สามกล่องร้อยก็ได้กล่องสามารถเราจะซื้อแพงสุดแค่120เองนะ กล่องละร้อยกล่องใหญ่เลยครับ
แล้วก็แม่พี่ก็ได้แม่ดีเด่น
นี่ อ๋อแม่ดีเด่น
แม่ดีเด่นแห่งชาติค่ะ
ตอนนี้คุณแม่ยังอยู่ไหมครับโทษที
ยังอยู่ค่ะ
อ๋อดีเลยครับ แต่คุณพ่อนี่เสียเมื่อปีที่แล้ว
แต่อยู่กรุงเทพเพราะน้องน้องอยู่กรุงเทพ6 คน
อ๋อได้บินขึ้นไปบ้างไหมครับ
ก็ ไปบ้างค่ะ
อ๋อ
ปีละครั้ง
อันนี้ปีนี้คุณป้ามาที่สาอายุเท่าไหร่ครับ โอ้ย
65
65โอ้ยังดูแข็งแรงอยู่ อาจจะตรงนี้ก็คือช่วยในการดูแป้งดูอะไรใช่ไหม
ค่ะไม่เราทำเองค่ะแป้งกับ
ก็ อ๋อทำเอง
ไส้เนี่ยทำเอง
อืมแล้วมีลูกกี่คนครับ
หนึ่ง
อ๋อลูกก็มาสืบต่อไหมหรือว่าลูกทำที่อื่น
ค่ะไม่ลูกก็เพิ่งจบมา
อ๋อลูก อ๋อเพิ่งจบอ๋อแต่เขาก็ชอบขนมชอบทำด้วย
ค่ะ
อ๋อดีเลยก็มีคนสืบทอดกิจการนะ
ค่ะ
นี่ครับร้านเปิดบริการทุกวัน7 โมงเช้าใช่ไหม
ค่ะ 7 โมงเช้า7 โมงเช้าถึง
ถึง ถึง 6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
มีกาแฟ
แต่ว่าถ้าหากว่าสมมุติว่าน้อง ขับมาตอนกลางคืนแต่น้องรู้ว่าน้องต้องการไส้อะไรโทรเข้ามาส่งทางระเบียงมีเกือบทุกคืนค่ะ
อ๋อใช่บางทีบอกก่อนถึงสัก10 นาทีสัก5 นาทีก็ได้
ค่ะ
ใช่มันสะดวกดีเหมือนกัน แต่ถ้ากลางวันนี้ก็อาจจะมาเลือกดูได้หยิบใส่ตะกร้านะก็หยิบมาเลือกดูแล้วก็คิดราคากัน
ค่ะ
นี่ครับ
ปกติถ้าหากว่าเป็นช่วงเทศกาลจะมีลูกค้าจะเยอะจะเข้าคิวกันแต่ช่วงนี้จะน้อยมาก
อ๋อข้าวคิว อ๋อแต่จัดร้านได้สะอาดเรียบร้อย ดูน่าเลือกซื้อ นี่ครับขนมเปี๊ยะก็จุดเด่นที่ป้ายนะเพราะว่าผมเห็นป้ายก่อนถึงด้วย
อ๋อค่ะ
ขนมเปี๊ยะตอนแรกผมนึกว่าเป็นข้าวกลางแบบว่าแบบชาวบ้านมาขายขนมเปี๊ยะอะไรแบบเนี้ยไม่คิดว่าจะเป็นตึกแถวแบบนี้ อ๋อนี่ครับสาดนี่ก็จะเห็นได้ว่ากล่องเมื่อกี้ที่ผมดูก็แค่ร้อยเดียว เดี๋ยวผมซื้อไป
แต่ปีหน้านี้จะขึ้นราคาแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้ราคานี้มา10 ปีแล้ว
อ๋อ จะขายถึงประมาณสิ้นปีใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแต่ขึ้นก็คงขึ้นไม่
จะขึ้นขอขึ้นราคา
ขึ้นไม่ก็เยอะใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อาจจะหลักสิบเนาะเ
ค่ะ10เดี๋ยวถ้าลงแบบนี้ก็ประมาณ10 บาท
ช่นสมมติกล่องร้อยก็อาจจะขึ้นมากล่องละ 110
110 แบบนั้น
ก็เต็มที่ไม่เกิน120แต่คงไม่ถึงแล้วนะ
ค่ะ ค่ะไม่ถึงค่ะ
อ๋อนี่ครับ ก็มีตราของตระกูลเราเลยนะหมายถึงว่าดั้งเดิม
ค่ะ
ลิ่มไทยฮ่วนนี่ครับ โอตราแต่ละกล่องก็ ไม่เหมือนกันลักษณะก็คือมีมังกรอะไรสวยงาม
ค่ะ
นี่ครับก็ว่าคุณป้ามีเชื้อสายจีนนะ นี่ครับ
แม่นี้ฮกเกี้ยนเตียไหหลำ
อ๋อครับ โอเคครับขอบคุณคุณป้านาริสาโภชนามากนะครับที่มาแนะนำร้านขนมเปี๊ยะเป็นของฝากแล้วกันนะใครจะมาซื้อหรือโทรมาสอบถามได้ขอเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ 976
089-976-4138 ค่ะ
9764138
ค่ะ
นำหน้าด้วย089 สามารถโทรมาสั่งออเดอร์ล่วงหน้าก่อนถึงก็ได้ถ้าค่ำๆบางทีก็อาจจะมืดหน่อยก็อาจจะรอด้านนอกดีกว่าหมายถึงว่าถ้าไม่กี่ชิ้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ถ้าค่ำๆนี้พี่จะส่งทางระเบียงข้างบนหย่อนลงมา
นี่ครับ โอ้มัน หกโมงเย็นมันเริ่มปิดแล้วอ๋อ
จะหย่อนลงมาค่ะ
ลืมไปร้านปิด6 โมงเย็นนึกว่าเปิดถึงค่ำๆอ๋อแต่ถ้าใครมาเลทหน่อยก็โทรบอกได้
ใช่ค่ะ ไม่ถึงกับ ค่ะ
อ๋อถึงว่าถึงต้อง
บอกถูกว่าไส้อะไรเราใส่ตะกร้าหย่อนลงมา
อ๋อร้านจะปิดถึง6 โมงเย็นแต่ถ้าเลือกในร้านนี่ก็มาก่อน6 โมงเย็นหน่อย นี่ครับก็
มีลาวาด้วยแต่วันนี้หมดแล้วลาวาไข่เค็มมีตามรูปนะคะ
ลาวา อ๋อ นี่ครับกล่องละเท่าไหร่ปกติลาวาเนี่ย
ปกติกล่องละ100แล้วก็กล่องละ50ถ้าสองลูกนี่50
ของร้อยก็คือจำไม่ได้คือไซส์ใหญ่
ไม่ค่ะไซส์เดียวกันแต่มีสี่ลูก
อ๋อสี่ลูกอ๋อลูกละ25เองนะ
ค่ะ
ลาวานี่ครับเห็นว่าบางอย่างนี่จะหมดเร็วนะ นี่ครับ
ค่ะ
ก็แวะมาอุดหนุนคุณป้ามาริสาเอ้ยนาริสากันได้ นาริสาโภชนา
ค่ะ
ยี่ห้อ ลิ่มไทยฮ่วน อยู่ที่อำเภอระโนดฝั่งขาเข้าอำเภอระโนดนะครับ
ค่ะใช่
มาจากสงขลาก็แวะข้างทางได้
ถนนสงขลาถนนสงขลานครใช่ไหมคะถนนสงขลาละโนดแก้ละโนดก็พอ
ใช่ใช่ แต่ชาวบ้านเราจะแยกถนนชายทะเลติดชายทะเลแหละฝั่งขาเข้าระโนด
อ๋อ
นี่ครับมาจากสงขลาแล้วกัน ก็ก่อนถึงแยกอำเภอ ระโนด
ส่วนใหญ่เขาจะจำปั๊มพีที
อ๋อเลยปั๊มพีทีมา
เลยปั๊มพีทีมานิดเดียว
ปั๊มพีทีเขียวๆนะ
ประมาณ50 เมตรได้ 50
แล้วก็จะมีป้ายบอกล่วงหน้าด้วย
ค่ะป้าย600
ว่าผม
เมตรกับป้ายถึงแล้ว
ครับโอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ